วัฒนาผู้จัดการทั่วไปค่ะ
บริษัท Platinum Marketing and Distribution จำกัดครับคุณปะดลเจฟฟี่จีรสารครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Platinum Marketing and Distribution จำกัดนั่นเองครับ
ก็รวมไปถึงนะคะสุดท้ายบริษัท True Fantasia จำกัดนะคะคุณอาจกิจสุนทรวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท True Fantasia จำกัดค่ะ
นี่ <laughs> เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งหมดด้านหน้านิดนึงนะฮะเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงนะครับ
ซึ่งเป็นพันธมิตรของเราทั้งหมดนะคะ
เอาล่ะ ใช่แล้ว ถ่ายรูปพร้อมๆกันนะฮะขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยนะฮะอย่าลืมนี่คือสิ่งที่ทำให้วงการเพลงบ้านเราสามารถเดินต่อไปได้ทำให้ในส่วนของเทปผีซีดีเถื่อนหมดไปจากบ้านเราได้นะฮะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของโลกของเราด้วยนะคะที่มีการเปิดเปิดอย่างเต็มที่เลยสำหรับการโหลด
ร่วมมือกัน ร่วมมือกัน
เอ็ม พี สาม นะคะในหลากหลายช่องทางของเราค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าทุกค่ายเพลงจะอัปเดตเพลงของค่ายตัวเองในทุกๆสัปดาห์นะครับราคาเดือนละ ยี่สิบเก้า บาทอย่าลืมว่าปลอดไวรัสคุณภาพดีเยี่ยมรับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนฮะ
และก็สมัครกันได้ง่ายๆด้วยนะคะลูกค้า True Move นะคะโหลดผ่านมือถือ True Move และก็เน็ตนะคะเพียง ยี่สิบเก้า บาท สมัครง่ายๆกดดอกจัน เก้าสามสามเก้า นะคะหรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม สแลช เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ
ลูกค้านอกเครือข่ายนะครับหรือว่าใช้เน็ตระบบอื่นอยู่นะครับสามารถสมัครได้เช่นเดียวกันราคาบวกไปอีกสิบบาทเป็นสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองถ้าเกิดอยากโหลดเข้ามือถือก็ไปซื้อ True Money มาเติมเงินได้นะครับเอาละไม่เสียเวลานอกจากนี้เลยมีศิลปินเยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้ที่มาร่วมงานกับเรานะคะร่วมเปิดพิธีบริการใหม่ของเราจาก True Music อย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญศิลปินที่มาร่วมงานกับเรานะคะมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีค่ะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะขอเชิญก่อนเลยเกอร์ลี่เบอร์รี่จ้ามามาเร็วแล้ว เอาละครับแล้วก็รวมไปถึงศิลปินจาก
ค่ะ
True Fantasia ด้วยนะครับตีครับพัชชาลูกโป่งต้นนะฮะจากน้องๆ เอ เอฟ นั่นเองนะครับเชิญบนเวทีเลยครับ ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีพี่บีมกวีครับพี่บีมเชิญนะฮะ
ค่ะ พี่บีมเชิญค่ะ
วง วงไม้ครับวงไม้เปลี่ยนสีผมจริงๆเชิญครับน่ารักทุกคนเลยนะเชิญพี่ตู่ด้วยนะครับพี่ตู่เชิญครับ The Begins ครับ Circle ยี่สิบสองนะฮะจุ๋ยจุ๋ยครับ Leaf Corner ชะเอมครับพี่ก้อยพี่โยงนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ค่ะ
พี่สวิตนุนด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ผมอยู่ไหนฮะสวิตนุนนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีแบ่ง
แล้วก็ยังมี
แบ่งกันอยู่ด้านล่างบ้าง
ยังมีอาจารย์ของผมด้วยฮะอาจารย์สแตมครับอยู่ไหนครับ อาจารย์สแตมอยู่ไหนฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ค่ะ โอ้วันนี้เรียกว่าศิลปินของเรานะคะมา
หน่อยทุกคนครับ จะมีรายได้เสริมนะครับทุกคนครับศิลปินครับ
ค่ะ
รายได้เสริมครับศิลปินครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเฮ่
เอาละ เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตนี้พร้อมกันนะฮะช็อตเดียวนะครับพี่ครับพี่พี่สื่อมวลชนจับภาพให้ดีนับหนึ่งสองสามแล้วเย่พร้อมกันดังๆนะฮะนี่คืออีกหนึ่งช่องทางของในเอ่อต้องบอกเป็นทางเลือกของช่องทางดนตรีบ้านเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมตู้ หนึ่ง
สอ
สอง
ง
สาม
สาม
เย้ ขอเสียงปรบมือ ดังด้วยนะครับทั้งหมดเลย
ต้องขอบคุณนะคะทั้งศิลปินนะคะแล้วก็รวมไปถึงผู้บริหารของเรานะคะทุกทุกค่ายเลยทีเดียวนะคะถือเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกของเรากับเรื่องของงานดนตรีค่ะ
ครับ ใช่แล้วขอบคุณผู้บริหารทุกค่ายเพลงเลยนะฮะขอบคุณผู้บริหารของเราด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ